สวัสดีครับ วันนี้ผมเอารถ Kawasaki Boss 175cc มาขาย1คันนะครับ ตัวนี้งานภายนอกจะสีจะสวยหน่อยนะครับ สภาพดีนะครับ เครื่องดี มาดูทีละจุดครับ นี่กระจกเพิ่งใส่นะครับ กระจกเป็นของแต่ง รุ่นอะไรไม่รู้ มีอยู่ก็เลยมาใส่ไว้ก่อน มันก็ กระทัดรัดดีครับ ไม่ใหญ่เกินไป เปลี่ยนปลอกแฮนด์ใหม่ เปลี่ยนปั๊มบนใหม่นะครับ แฮนด์เดิม ไมล์เดิมนะครับ พวกชุดหน้านอกนั้นก็เดิมหมดนะครับ ไฟหน้าพวกนี้ครับ ไฟเลี้ยว ติดรถมา จำไม่ได้ว่าซีลโช้คเปลี่ยนหรือยัง แต่ ก็ ถ้าได้ดูยังไม่รั่ว ยางหน้าเปลี่ยนแล้ว ตัวนี้เป็นรุ่นล้อแม็กนะครับ จำปีไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปดูในเล่มอีกทีหนึ่ง สีสวยนะครับ ถังมีตำหนินิดหน่อย คือน้ำมันเบรกจากปั๊มเดิมมันหยดลงมาโดนนะครับ ถังที่ทำสีใหม่แล้ว ไม่ 30,000 กว่าโลนะครับ รถคันนี้ใช้งานน้อย ฝาข้างตรงตัวกุญแจไม่มีนะครับ มากุญแจไม่มีก็เลยใช้เคเบิลไทรัดเอา นะครับ เครื่องดีแน่นอน ยางพักเท้าข้างขวานี่เปลี่ยนแล้วนะครับ ขอท่อยังสวยอยู่ ปลายท่อมีตำหนิหน่อย ไอ้ตรงครอบมันหลุดไปนะครับ สีเฟรมสวยเลย นี่ สีเฟรมสวยเลย ทำสีมาแล้วนะครับ โช้คก็สภาพสวยนะครับ ไม่ค่อยมีสนิมนะครับ โช้คเดิม แต่ว่าไม่ค่อยมีสนิมนะครับ อย่างที่บอกรถใช้น้อยนะครับ บังโคลนหลังกับตัว ขายึดตัวนี้ก็ ทำสีมาแล้ว โซ่ตั้งสุดแล้วนะครับ ตั้งให้ บึงน้อยสุดนะครับ โซ่ยังใหม่ ยางหลังยังไม่ได้เปลี่ยน พอใช้ได้ แต่ถ้าเอาสบายใจก็เปลี่ยนใหม่ดีกว่า ไฟเลี้ยวหลังนี่เปลี่ยนใหม่นะครับ คู่หนึ่ง <coughs> คันนี้พร้อมโอนนะครับผม พร้อมโอนให้เพราะว่าทำป้ายทะเบียนหายนะครับ ไม่รู้อยู่ไหน มีเล่มกับชุดโอนเรียบร้อย แต่ว่าป้ายต้องไปทำใหม่ นี่ครับ โซ่ ยังโอเคนะครับ โช้ค ด้านซ้ายก็ยังสวยนะครับ โอ้ขา ตั้งคู่ไม่มีสปริงนะครับเลยมัดไว้นะครับ <laughs> สายน้ำมัน ตัวกรองใส่ใหม่นะครับ ก๊อกเปลี่ยนใหม่มาแล้ว ก๊อกเดิมแวคกัมมันรั่วก็เลยเปลี่ยนดีกว่า อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ มีดินมีอะไรอยู่นะครับ ฝาครอบเด็กนี้เดี๋ยวผม หาใส่ให้นะครับ ฝาครอบสเตอร์ ยังไม่ได้ใส่เฉยๆนะครับ แต่มีอยู่จำได้ว่ามีอยู่ ลองฟังเสียงดู ฝาติดง่ายนะครับ ฟังเสียงเครื่องดูครับ เงียบมาก นะครับ ไม่มีดังก๊อกแก๊กแก๊กแก๊กอะไรนะครับ เสียงเงียบเลยนะครับ โอเค ลองดูไฟครับ ไฟเลี้ยวติดปกตินะครับ หน้านะครับ ไฟท้าย ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟเบรก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมขายอยู่ที่ 18,000 บาท รวมโอนนะครับ โอนเปลี่ยนชื่อให้ด้วย แต่ถ้าใครไม่ต้องการโอนก็ต่อรองราคากันได้นะครับ รวมโอนเปลี่ยนชื่อให้นะครับ ต่อภาษีพรบให้ ราคา 18,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครอยากทำเองก็ผมลดราคาให้ได้นะครับ เหลือสักประมาณ 16,000 นะครับ รถดีเครื่องดีสีสวยนะครับ มาดูรถได้ที่ปากซอยนนทบุรี 50 ถนนสนามบินน้ำนะครับ ร้านช็อปเปอร์โซน โทร 0865369632 เหมือนเดิม แต่ว่าถ้าต่อเยอะๆผมไม่ขายนะครับ เพราะว่ารถดีนะครับ ผมไม่ได้ซื้อมาแล้วก็ขายเลยทันทีนะครับ ผมต้องมาเช็คนู่นเช็คนี่ก่อนนะครับ ให้รถใช้งานได้ดีนะครับ ก่อนจะขายนะครับ ไม่ได้พ่อค้าที่ว่าซื้อมาขายไปแบบตามมีตามเกิดให้ลูกค้าไปลุ้นเอาเองไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ โอเค ขอบคุณครับ